ครับสวัสดีครับพี่น้องยังอยู่กับเฒ่าซิ่ง new version นะครับเนาะ งานเข้าแถมแล้ว นี่ น้ำพุ่งจิ้นๆเนาะ รถไฟบ่ฮู้มาตกห้อง นี่ มีห้อย คูด ลงไป ทำให้ ท่อประปาแตก น้ำพุ่งจิ้นๆเลย ต้องได้มาแก้ไขให้แล้ว ท่อข้างนี้มันก็ มาตึงนี่เนาะ ท่อข้างนี้มาตึงนี่นี่ จะได้เปลี่ยนสามทางตัวนี้ สามทางตัวนี้ซ้ำอยู่ในปูนเห็นเนาะเขาจะได้เจาะปูนออก แล้วก็เปลี่ยน เนาะ น่าจะใส่เป็นข้องอเพราะว่า ข้างนี้ บ่ได้ไปใจไหน ไปแค่ข้างนั้นข้างเดียวเนาะ ใส่ ข้องอ น่าจะจบกว่าง่ายกว่าเนาะ ความจริงต่อเมนเพิ่นมาตรงนี้เนาะ เลาะข้างนี้มา เลาะข้างกำแพงนี้มา นี่แล้ว เพิ่นมาแยกเอาจากนี่เนาะ แล้วก็ลอดพื้นนี่มา ลอดพื้น คอนกรีตเนาะ ลอดพื้นคอนกรีตมาตรงนี้ แล้ว คนที่ใช้น้ำประปาก็คือ บ้านหลังนี้เนาะ บ้านหลังนี้ กับบ้านหลังนี้ เนาะ สองหลัง รถนี่มันมาโกงนี่ไง มันโกงมานี่ แล้วมันโกง อย่างใดแล้วเดี๋ยวผมมาตกห้องนี่ อ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวจะจัดการ เจาะปูนซีเมนต์นี่ก่อนเนาะเจาะคอนกรีตนี่ก่อน เพื่อเขาจะได้ อ่าเปลี่ยน ต่อสามทางนี่เนาะ
มันบัดแตกออกอย่างนั้นเนี่ยได้
อืม
กลัวมันจะไปโดนผิวมันตัวเองวะ
ว่าต้องเลือกเอาหัน
มันบ่ค่อยเข้าใจไงเอามันหน่อยบ่
ว่าเลือกหน่อยเนาะ
เลื่อนไปหน่อย
โอเค เป็นอันเสร็จพิธี เสร็จพิธีบ่ได้ถ่าย
แล้วก็ อยู่กันเนาะ
ตอนทำงานให้พี่น้องเราได้รับชม เพราะว่า <laughs> บ่มี คนถ่าย นี่ของงอขึ้นมานะ เข้าใจว่าต้องอยู่ นี่อุปกรณ์ของเรา นี่ นี่ มาสองเส้น เข้าบ้านหลังนี้เส้นไปบ้านหลังปูนเส้นหนึ่ง ต้องเอาปูนมาโมะเนาะ
อืม
แต่ให้มันดีต้องเอาปูนมาโมะ ใส่เหล็กมาจดจดจดให้หน่อย แล้วก็เอาปูนเข้าโมะ โอเค ขอบพระคุณกับบรรดาพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเฒ่าซิ่ง new version ตัวเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะ พบกันในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ